วันนี้จะพาทุกท่านไปรับชมกับพระสมเด็จกุวัดบางขุนพรหม ที่มีมูลค่ารวมมากกว่า หนึ่งร้อยล้านบาท
ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ
พระสมเด็จกุวัดบางขุนพรหมแม้จะไม่จัดอยู่ในชุดเบญจภาคีเหมือนพระสมเด็จวัดระฆังแต่ด้วยผู้สร้างคือสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีทำให้มีราคาค่านิยมสูงขึ้นตามพระในชุดเบญจภาคี บางท่านเอื้อมไม่ถึงพระสมเด็จวัดระฆังจึงหันมาให้ความสนใจในพระสมเด็จกุวัดบางขุนพรหมเพื่ออาราธนาจัดเข้าชุดเบญจภาคีแทนพระสมเด็จวัดระฆัง โดยเชื่อว่าพุทธคุณไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน เป็นที่ทราบกันดีว่าท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โตท่านได้เป็นผู้สร้างพระสมเด็จวัดระฆังสุดยอดของพระเครื่องเมืองไทย ซึ่งท่านได้สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้า ภายหลังจากที่ท่านได้รับพระราชทานแต่งตั้งเป็นสมเด็จพุทธจารย์และสิ้นสุดการสร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสามท่านได้สร้างพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมซึ่งเป็นพระที่มีชื่อเสียงขจรกระจายไม่แพ้พระสมเด็จวัดระฆังเลยทีเดียว สมเด็จพุทธจารย์โตมักจะจำวัดและเทศนาที่วัดบางขุนพรหมอยู่ประจำทำให้มีความสนิทชิดเชื้อกับเสมียนตาด้วง โยมอุปถัมภ์วัดบางขุนพรหมเป็นอย่างดี ในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสาม เสมียนตาด้วงได้อาราธนาสมเด็จพุทธจารย์โตให้สร้างพระขึ้นมาเพื่อบรรจุไว้ในเจดีย์ ที่วัดบางขุนพรหม เพื่อไว้สืบทอดศาสนาและไว้สำหรับภายภาคหน้าเมื่อยามบ้านเมืองหรือประชาชนทุกข์ร้อนก็จะได้นำมาไว้ใช้เพื่อขจัดความทุกข์ร้อนเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตจึงอนุญาตและได้ทำการสร้างสมเด็จวัดบางขุนพรหมซึ่งวันนี้เราได้รวบรวมนำมาให้ได้รับชมกันทั้งหมดสิบพิมพ์ที่ถือว่ามีมูลค่ารวมมากกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทกันเลยทีเดียว โดยจะมีพิมพ์อะไรกันบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันครับ องค์ที่หนึ่งพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ เป็นพิมพ์พระแบบเดียวกับพระสมเด็จวัดระฆัง จนมีคนสันนิษฐานว่ามาจากแม่พิมพ์เดียวกันแต่เนื่องจากพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมเป็นพระที่บรรจุกุในเจดีย์นอกจากพิจารณาคาบกุแล้วยังต้องพิจารณาถึงพุทธลักษณะขององค์พระเป็นสำคัญอีกด้วย องค์ที่สอง พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ทรงเจดีย์ นับได้ว่าเป็นพระที่มีลักษณะโดยรวมขององค์พระที่หนากว่าทุกพิมพ์รูปทรงจากพระเกศจนถึงฐานล่างสุดจะมีลักษณะคล้ายกับเจดีย์พระพิมพ์นี้สามารถแบ่งตามโครงสร้างได้เป็นสองลักษณะใหญ่คือพระพิมพ์ทรงเจดีย์ใหญ่กับพระพิมพ์ทรงเจดีย์เล็กซึ่งพระพิมพ์ทรงเจดีย์ใหญ่จะได้รับค่านิยมมากกว่าแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับค่าความสมบูรณ์ขององค์พระอีกด้วย องค์ที่สาม พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เกศบัวตูม พุทธลักษณะจะคล้ายคลึงกับพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมพิมพ์เกศบัวตูม แต่ว่าพุทธศิลป์ของพระสมเด็จบางขุนพรหมจะมีสัดส่วนที่ผอมบางกว่าเล็กน้อยเท่านั้น ถือว่าเป็นพระที่มีความสวยงามมาก เพราะมีการกดพิมพ์ได้ชัดลึก และคมชัดมากที่สุด องค์ที่สี่ พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้าย เป็นพระสมเด็จพิมพ์หนึ่งของกุวัดบางขุนพรหม ลักษณะจะคล้ายกับพิมพ์ใหญ่ แต่พิมพ์เส้นด้าย วงแขนจะกลม ใบหน้าจะเล็กกว่านิดหนึ่ง และบริเวณเส้นฐานจะบาง จึงเรียกตามพุทธลักษณะนี้ว่าฐานเส้นด้ายนั่นเอง องค์ที่ห้า พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซม พระพิมพ์นี้ใช้แม่พิมพ์เดียวกันกับพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์พระจะมีลักษณะตรง ไม่ค่อยบิดเบี้ยว ไหล่ตั้ง แขนตั้งฉากหักศอก และทิ้งดิ่งลงมา จะมีพิมพ์เส้นบริเวณฐานขึ้นมา จึงเรียกว่าฐานแซมนั่นเอง โดยแบ่งพิมพ์ออกมาได้อีกดังนี้ หนึ่ง พิมพ์ฐานแซมใหญ่ สอง พิมพ์ฐานแซมโย สาม พิมพ์ฐานแซมชะแล่ม องค์ที่หก พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์สังคติ ถือว่าเป็นพระที่มีแม่พิมพ์อยู่หลายแม่พิมพ์ แต่ลักษณะโดยรวมของพระจะมีร่องของสังคติพาดเห็นได้อย่างชัดเจน เส้นซุ้มจะโยโดยส่วนมาก ในสมัยก่อนครูบาอาจารย์ท่านได้บอกไว้ว่า พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมจะมีขอบปิ้นไปด้านหน้า พระวัดระฆังจะไม่มีขอบปิ้นไปด้านหน้า สังเกตดูก็เป็นจริงดังว่าไว้ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ใดก็ตาม จะเห็นเส้นกรอบนูนขึ้นมาทุกพิมพ์ มากน้อยก็แล้วแต่พิมพ์ องค์ที่เจ็ด พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่ ลักษณะจะมีฐานทั้งหมดสามคู่ หรือว่าฐานหกชั้น ใบหน้าองค์พระจะมีคางแหลม ส่วนหูของพิมพ์นี้ถ้าติดชัดๆ หูจะยาวมาจดที่บ่า พระเกศวิ่งยาวไปชนซุ้มขอบแก้ว โดยเส้นซุ้มเรือนแก้วจะเป็นเส้นเล็กคมชัด ศิลปะดูคล้ายคลึงกับพิมพ์เส้นด้าย องค์ที่แปด พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์อกคุด ในสมัยก่อนนั้นอาจจะมีการเรียกชื่อที่ต่างจากปัจจุบัน คือในสมัยก่อนจะเรียกว่าอกคุดเศียรบาท ที่เรียกเช่นนั้นเพราะว่าจากพุทธลักษณะขององค์พระในส่วนของเศียร พระจะนูนเด่นและกลมโตคล้ายกับบาทพระ ลักษณะองค์พระเป็นสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก หน้าอกองค์พระจะใหญ่คล้ายอกคุด แขนเล็ก ฐานหนามีสามชั้น และส่วนอีกสองพิมพ์ที่เหลือ ก็ถือได้ว่าเป็นพิมพ์ที่หาเจอได้ยาก นั้นก็คือ พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานสิงห์ และพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ไสยญาตินั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าพระสมเด็จกู่วัดบางขุนพรหมนั้น ในแต่ละพิมพ์ก็ยังมีแตกพิมพ์ย่อยไปอีกหลากหลายพิมพ์ มีทั้งกู่เก่าและกู่ใหม่ หากใครที่จะเช่าหาก็ควรที่จะศึกษาหรือเช่าหากับผู้ที่มีความชำนาญและน่าเชื่อถือ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของพระสมเด็จกรุวัดบางขุนพรหม ที่เราได้นำมาให้ได้รับชมกันนะครับ ซึ่งถ้ารวมมูลค่าขององค์พระที่อยู่ในสภาพสวยๆก็คงไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทแน่นอนครับ และถ้าหากใครที่มีพระแบบที่เราได้นำเสนอไปนี้ อยากที่จะปล่อยให้เช่าบูชา ก็สามารถถ่ายรูปพระของท่านส่งมาได้ที่ Line at sign T O N E แปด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  พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ของท่านเอาไว้ด้วย หากทีมงานดูแล้วสนใจ จะทำการติดต่อกลับไปนะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
บริษัทพระเครื่องเมืองไทย รับเช่าพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางวัตถุมงคลทุกประเภท เพียงท่านส่งรูปพระของท่านมาที่ Line at sign โทนแปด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  T O N E แปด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  พร้อมใส่เบอร์โทรติดต่อกลับไว้ ถ้าพระของท่านแท้ เราติดต่อกลับแน่นอน และท่านใดที่สนใจ อยากจะเช่าพระเครื่อง เครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมต่างๆ สามารถติดตามการไลฟ์สดประมูลพระเครื่องของอาจารย์โทนบางแค ได้ที่ช่องทางเพจ Facebook โทนบางแค FC นะครับ สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เก้า หก ศูนย์ สอง แปด